สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีข้อหวยทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอ่ามื้อนี้แอดมินนะครับผมก็ได้นำหวยลุงเส็งนะครับผมมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมได้ติดตามกันงวดต่ออ่างวดวันที่ สิบหก ตุลานะครับพี่น้องเนาะหลังจากงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาครับผมลุงเส็งก็ได้ให้เข้าตรงๆเลยพี่น้องครับผมอ่าแปดเก้าสามเนาะครับเนาะตรงๆเลยครับลุงเส็งให้งวดก่อนเนาะครับเนาะกะงวดนี้เฮามาตามกันเบิ่งครับผมว่าลุงเส็งจะให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ลุงเส็งเพิ่นได้ไปเอ่อ บูชานะครับผมต้นเอ่อกาฝากทับทิมนะครับผมเนาะกาฝากทับทิมนะครับผมมานะครับเนาะซึ่งกาฝากทับทิมเนี่ย จะบ่ได้หากันมาได้ง่าย ๆนะครับผมจะเป็นเอ่อ สิ่งที่หาเอ่อหาบูชายากพอสมควรอยู่ครับผมสำหรับกาฝากนะครับผมเนาะกาฝากทับทิมนะครับผมเนาะ กาลุงเส็งก็ได้นำอ่าบูชามาแล้วนะครับผมกาฝากทับทิมนะครับผมแล้วก็ได้นำมา อ่าพี่น้อง อ่ารับชมนำนะครับผมเนาะแล้วก็ อ่าหลังจากที่ได้มาแล้วกับฝันเนาะครับเนาะฝันได้หวยมาแล้วเด้อครับวันนี้ลุงเส็งก็ให้มาแล้วครับผมสามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าครับผมอ่าลุงเส็งก็ได้ให้นะครับผม อ่าสี่หกเจ็ดนะครับฟังดีเด้อพี่น้องเด้อสี่หกเจ็ดครับผมอ่าเพื่อมาให้พี่น้องได้นำไปเป็นแนวทางนะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องนำไปเด้อครับเด้อครับผมฝากพี่น้องติดตามอ่ากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำไปเด้อพี่น้องเพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือหาหวยดีๆมาให้พี่น้องเราได้ติดตามได้รับชมกันต่อไปเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ครับผมก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ